หลายคนยังไม่รู้ฟันคุดเอาออกช้าเสี่ยงชานะคะ อันนี้คือฟันคุดของน้องอายุประมาณ สิบหก ปี สังเกตดูว่าตัวรากฟันเขาอะจะยังไม่ยาว คือปกติจะชาหรือไม่ชา ต้องดูว่ารากฟันอะมันยาวมาโดนเส้นประสาทตรงนี้ไหมเนี่ยหนาๆตรงเนี้ย อันนี้ทิ้งไว้ สอง ปี รากฟันมันก็ยาวขึ้นมา จนตอนเนี้ยมันพาดผ่านตรงเส้นประสาทนี่แหละ โอกาสที่เวลาคุณหมอเขางัดฟันคุดอันนี้ออกอะไปโดนเส้นประสาทจนชา มันก็จะมีมากขึ้น คือถ้าโชคดีว่ารากฟันอยู่นี่ เส้นประสาทอยู่นี่มันไม่โดนกันเป๊ะๆ เวลางัดก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่ารากฟันเนี่ยมันไปจุ่มตรงเส้นประสาทเลย เวลาคุณหมอเขางัดออกอะมันมีโอกาสที่จะไปกระทบกระเทือนตรงเส้นประสาทได้ มันก็จะเกิดอาการชาค้างหลังจากผ่าฟันคุดได้ เคสนี้น่าจะไม่ได้จุ่มเส้นประสาทนะคะ อันนี้ส่งให้หมอศัลยกรรมช่องปากที่คลินิกเป็นคนผ่าออกให้นะคะ ก็น้องปกติดีค่ะไม่มีอาการชาค้าง แต่ทำคลิปนี้ออกมาเพราะว่าจะบอกจริงๆค่ะว่าการเอาฟันคุดออกตั้งแต่ยังเด็กๆ มันก็จะหายเร็ว แล้วก็โอกาสชาเนี่ยก็จะน้อยลง เพราะว่าลดโอกาสที่รากฟันมันจะยาวไปโดนเส้นประสาทได้นั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆไปชวนเพื่อนๆเอาฟันคุดออกกันนะคะ และถ้าอยากมาผ่าฟันคุดที่คลินิกนัดก็ยินดีนะคะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลย จะเป็นคุณหมอเฉพาะทางศัลยกรรมช่องปากผ่าออกให้ค่ะ สาขาขอนแก่นจะอยู่ปากซอยแปดนะ สาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออกสาม แต่แนะนำทำนัดกับหมอเอมินก่อนนะ เพราะว่าคุณหมอสันไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ ในช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆนะจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ Toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ